ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเสี่ยครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
เสี่ย
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับเสี่ยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สดๆมันๆลำลำเรื่อยๆงวดที่แล้วมาเต็มครับพี่น้องแปดศูนย์
อืม อืม
แปดศูนย์
โอ้ออกเต็มเต็มเลย
จดได้อยู่
อืม
อืม
แปดศูนย์กับแปดห้ามันเลย
แปดศูนย์กับแปดห้า
โอ้งวดที่ผ่านมา
งวดที่แล้วพอไว้กับติดธุระบ่ได้มานะครับแต่ว่าขอโทษขออภัยเอ่อ
ครับ
เอฟ ซี ทั้งหลายอยู่
ค่ะนี่เป็นงวดก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะนี่คือเลขเสี่ยถมถมดินงวดก่อนค่ะ
เพราะว่าบ่ได้มาติดธุระ อืม
เขาเต็มๆเลยเนาะค่ะ แต่ว่าทางช่องก็บ่ได้มาค่ะ
อืม
<laughs>
โอ้เสี่ยไปเอาอันนี้มาจากไหนครับเสี่ย
เอาจากหมองเห็นงานครับ
เออ
ว่า
ข้าเจ้าเดี๋ยวให้เผาถิ่มก็เลย
โอ
ว่า
้
เอ่อว่าเป็นต้นไม้ใหญ่มันสิบ่เห็นอีกแล้ว
อืมมันมันงามเนาะงามเนาะหาหายากหายาก
ครับ ก็เลย เอาไมโครขุดขึ้นแล้วก็
โอ
อืม้
เอาใส่รถลากรถสิบล้อมา
อืม
ครับผม
บ่บุบบ่บินเลยเนาะเอาขึ้นเนาะ
ให้ให้ลูกน้องพยายามจะให้มันหักกันนะ
เป็นเป็นจั่งใดค่อยได้มาตั้งไว้นี่ครับเอ่อจุดประสงค์ครับ
เออ
ที่แรกก็ว่างามนี่แหละครับ
โอ
อืม้
<laughs>
เอามาแล้วได้ฝันได้หยังบ่ครับนี่
ก็
เสี่ยมาแล้ว
อย่างว่าฝันนั่นนี่เด้ไอ้แปดศูนย์แปดห้านี่เด้
โอ้ตัวที่ได้เนี่ย
แอน เออย่าย
แม่น
โอ้
เขี้ยวหมาก <laughs> ย่ายเขี้ยวหมากอัน
ปากแดงยังครึ่งเหลืองวดที่แล้ว
เออปากแดงจึงเครื่องอยู่ย่ายอายุหลายมันได้แล้วท่านดอก
อืม
อืม
ครับ
อันแปดท่านดอก
อืม
ว่าแปดสิบห้าแล้วว่าท่าน
อืม
เออ
เพิ่นว่า
เออ
งวดก่อนแม่นบ่ค่ะ
ครับงวด
อื
โอ
ก่อนนะ
โอ้
ค่ะ
ม
เพิ่นเลยว่า
้
ย่ายแปดสิบห้าแล้วว่าท่าน
ค่ะ
ครับผม
ครับ
อืม
นี่ก็เลย คือยังอันนั้นล่ะคือ
มาเต็มเต็ม
อืม
<laughs> ก็เลย
เลยจัดแปดห้า
อันบัดนี้อัน
เลยว่ามันมีสองตัวก็เลยแปดศูนย์กับแปดห้าแล้วเนาะ
ขอขอถามเสี่ยขอถามเสี่ยเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
อันการเอาต้นไม้วางนี่อันต้นคือเอาได้ได้เอารากขึ้นเทิง
มันงามครับ
โอ้มันงามซื่อติ
มันงาม
ครับ
นึกว่ามีสูตร <laughs> เออ
บ่ครับ ของผมมีประมาณสามสิบสี่สิบต่อเลย
โอ
อืม
ครั้บ
อืม
แต่ว่าต้นนี้ได้มาใหม่ส่วนมากก็จะเก็บต่อไม้ประดู่ไม้ข่า
อืม
โอ
อืม
ค้รับ
ครับ
ต่อใหญ่ๆ
ครับ
อืม
ผมเอาอันผมเอาขั้นเอาตากแดดไว้นี่มันก็สิ
อืม
ผุพังอะนะผมก็เลยเอาลงแช่น้ำไว้
อืมอืม
ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ดีเบิ่งดีลักษณะหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
อาจเจ้าทูเจ้าที่เจ้าภูมิเพิ่นอาจสิมานำครับ
อืม
มาเถอะเพิ่นมาเองว่าอันถามยายอายุหลายปานใดแล้ว
ครับ
<laughs> เห็นเขี้ยวฝันเห็นเขี้ยวห
โอ
<laughs>
มาก
้
เออ
ปากแดงยังเครื่องอยู่ยายอายุหลายปานใดแล้วแปดสิบหรือ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แปดสิบห้าแล้วฮอดแปดสิบบ่เจ้า
เออ
อืม
แปดสิบห้าแล้วว่าซั่น
เอออืม
ทางช่องขออนุญาตถามหนะครับอันที่ไปที่มาของศาลพระภูมินี่ตั้งมาโดนแล้วบ่ครับ
ครับ บ่ครับตั้งของผมถือเลขที่ที่แหละครับ
โอ้ถูกลอตเตอรี่ที่ที่
อืม
ครับ
ครับถูกสลากกิน
อืม
ถือเลข
แบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะครับ
ครับ ถือที่ที่ผมก็เลยอันแม่บ้านว่าอ่าแท่นี้เขาสิบ่เขามองไหนเขาก็ไปมั่งเอาเบิดเนาะ
อืม
ครับผมโอ
แม่น
เออ้ มันนี่ก็เลยว่าให้จัดให้เพิ่นอยู่เป็นหม่องเป็นหมอตาท่านเพราะว่ามัน
โอ
ค่ะ
เป็นความเชื่อ้ทางนี้นะแม่บ้านนะ
ครับผมเป็น
ค่ะ
อืม
ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ
ครับ
อืม
ครับผม
เพิ่นก็เลย
วันนี้ลอตเตอรี่สี่แปด
แปดแปดสิบสิบแปดห้า
ยังก็ สี่แปดห้าได้เยอะไหวครับเสี่ย
ได้ หกคู่
หกคู่กับสิบสองใบ
ครับ
สิบสองใบ
อืมโอ้ไปจับไว้แล้วบ่นี่
บ่แม่นบาง
งวด
บอกว่างวด
โอ
ก่อน
นึงนั่นน่ะ
เมื่อกี้
ที่ผมฝัน
้
เลข
น่ะ
อืมๆ
เราไม่ได้มาเราไม่ได้มา
ผมก็เลยไปหาซื้อแปดศูนย์กับแปด
โอ้
รางวัลเลขท้ายเด้ครับ
ห้า
งวดเมื่อ
เออ
รางวัลเลขท้ายสาม
กี้นี่
เออเออแม่น
ตัว
เออแปด
เออ
งวดเมื่อกี้
ครับผม
แปดศูนย์ศูนย์แปดแล้วก็แปดห้าห้าแปดผม
เออ โอ
ครับโอ้ไป
ไปซื้อไว้
้
ติดเลขท้ายรางวัลเลขท้ายสามตัว
อืมรางวัลเลขท้ายสามตัว
โอ
สี่แปดห้าได้รางวัลเลขไทย
้
อืม
ได้จักใบแล้วอันเสี่ย
หกคู่สิบสองใบ
โอ้
สิบสองใบอา
นี่ครับที่ไปที่มาของแปดห้าไปติดรางวัลเลขท้ายสามตัว
สี่หมื่นแปดอืม
แม่น
โอ
อืม
แต่แปดศูนย์ก็ไปติดอันทาง
้
อืม
เทิงซะ
เอออื้ม
ครับโอ
แปดศูนย์ศูนย์แปด
ครับผม
ก็เลยบ่ได้เลยได้แปดห้า
ครับ
ครับผม
อืม
ได้แปดห้าอยู่
โอ
อืมอ่าเนี่ย
งวดนี้
้
ใคร
ฝันไป
ตอนนี้ยังบ่ฝันครับ
อืม
มีบัดนี้ตัวเลขมักอยู่บัดนี้
เออคันว่าตัวเลขมักคัน
อืม
มันเงินมันนี้บ่เกินเลขแปดคือเก่าเลยนะผม
โอ
นี่บ่เกินแปดใช่เราพี่น้อง
้ อืม
มักในใจแล้วคือเลขแปด
ครับ
ครับผม โอ
นี่บ่เกินแปด้ใช่เราสั่งแล้ว
มีแปดมีเจ็ดคือเก่าเลยเหรอผมนะ
อืม
ขอ
ไม่แปดไม่เจ็ด
ครับ
ครับ
ขออนุญาตถามนะครับเป็นยังไงคือมักแปดครับบัดนี้งวดนี้เป็นยังไงที่ไปที่มาของแปด
อัน ไอ้ก็เนาะ กานี่ฝันเห็นกานี่ตัวใด้
โอ ฝันเห็นกาที่
กา
กาก็เก้า
ที่มาของแปด
เอาปืนไปยิงเอาปืนไปยิงกา
เท่านั้นแหล้วเนาะ เอาปืนไป
โอ
ปืนยิงกา
ยิงกา
ปืนนะ
้
บ่แปดเก้า
แปดเก้า
เออ
<laughs> นั่นเห็นบ่
เอ้าคันแม่นเสียตีนี่เตียสิตีเป็นตัวใดคันเอาปืนยิงกานี่ครับ
แปดเก้า
ปืนสั้นหรือปืนยาว
ปืนยาว
ปืนยาวโอ้แปดแท้ๆอืม
พลาดยากได้พี่น้องฝันเนี่ยเราถามว่าฝันเลยเจอแล้วก็ปืน
อืม
วันนี้วันนั้น
อืม
แม่นอีหลีเดะ
แตก
แตก
อืม
แตก
ปืน
ถูกกาบ่
ถึก
นั่น
โอ
ครับ
้
อืม
ก็ตกลงตายขอแล้วล่ะ
เสียเร่ง
เออ
เก้าศูนย์
เสียเร่งยิงเร่งจริงได้บ่ครับนี่
ครับ
แปดเก้าศูนย์วะ
ป๊าด
แปดเก้าศูนย์เออ
เออแม่นคือเพราะว่ากากระต่าย
แต่ว่า ผมต้องรอเบิ่งว่า เออเขาจะ เขาจะฝันอีกบ่นะเพราะส่วนมากแล้ว
อืม
อัน
ไปไป
ไปไปกับ คันแม่นอันคันจิแม่นนี่ก็คือต้นเลย
โอ
อืม
้
ฝันว่าก็สิว่าก็สิถามยายว่าแปด แปดศูนย์แปดสิบแล้วบ่หรือแปดห้าแล้ว
ครับผม
ผมฝันว่าผมถึงเลขลอตเตอรี่เลขท้ายแปดศูนย์
โอ
อื้ ม
งวดที่ผ่านมา
อันงวด ครับผมคันฝันขึ้นวันที่สิบเจ็ดเลยที่เลขออกแล้วล่ะยังแรงอ่ะ
ครับครับ
อืม
กินเบียร์กินหยังกัน
ครับผม
อืม
แล้วก็ พากันนั่น นอนฝันเลยเพราะว่าผมบ่ถึกเด้
อืม
ครับผม
อืม
วันนี้ฝันว่าเอาปืนยิงกา
อืม ปืนยิงกา
คันแม่นตีในใจนี่สิตีตัวใดครับเสี่ยขออนุญาตถาม
ปืนผมก็ว่าแปดนี่ละก่อนผมเอา
อ่าปืนว่าแปด
อืม
ตัวเดียวก่อน
อืม
เออ
อ่า
เอาตัวเดียวปืนยาวพร้อม
ครับปืนยาวพร้อม
เออๆ
ครับ
ใจมือเข้ามาตามอีกทีหนึ่ง
กาดันตายบัดนี้
อืม
ศูนย์เนี่ยมีศูนย์เนี่ย
เออมันต้องศูนย์
เอาแต่เอาแต่
ก็ให้เสี่ยเพิ่นตีเบิ่ง
เออลองสิลองเอาลองลองเสียตีเบิ่ง
ครับเออให้เสี่ยเพิ่นตีเบิ่ง
ผมถ้าความแน่นอนตอน
ว่าสิ
พอเสือความฝันเจ้าของหลาย
อืม
ครับผม
เติบนะ
เออ
คันคันแต่ว่าฝันเห็นเป็นตัวเลขปั๊บตื่นขึ้นนี่
ครับผม
ตีห้านี่ผมไปแล้วในเมือง
โอ
<laughs>
คันผ้มฝันตีห้าผมไป
เออ
ครับ
ก่อนหมู่เลย
เออ
อืม
ผมไปซ่องหาลอตเตอรี่ตัวที่ผมฝันนะ
ครับผม
เออ หน้าตลาดต้องมีแน่ๆแม่นบ่
ครับมันต้องหาพ่อล่ะ
ครับผม
<laughs>
แต่ว่าเพิ่นฝันคิ้วคิ้ว
เออฝันคิ้วทุก
ครับ
ฝันว่าแปดศูนย์ก็ออกล่างอีหลีเนาะ
งวด
โอ
ค่ะเนาะ
เอาผมก็จะถามยายเขี่ยวหมากว่าเจ้า
้
อืม
แปดสิบแล้วบ่หรือแปดสิบห้านะเพราะว่าผมฝันว่า
อืม
ผมเลขมันออกแปดศูนย์
ครับผม
ค่ะ
อืม
แล้ววันนี้ผมก็เลยเอาลอตเตอรี่นะผมถืออยู่ใบหนึ่งหรือสองใบล่ะผมไปขึ้น
อืม
ไปขึ้นเงิน
ครับ
อือ ๆ
แล้วเพิ่นเปิดให้เบิ่งมีแต่เลขแปดศูนย์หมดนะแปดศูนย์ศูนย์
โอ
โอ
แปดอย่างเพิ่นคนเอามา
้
้
ขึ้นเงินว่าซั่น
ค่ะ
ครับผม
อืม
มันออกศูนย์แปดเนาะมัน
มันออก ศูนย์แปด
ออกตัวกลับ
ศูนย์แปด
อืมออกตัวกลับ
มันแม่นขนาดค่ะ
อืม
คันฝันว่าได้ดึงลอตเตอรี่นี่ออกประจำเด้เสี่ยโชค
อื
แม่น ๆ ๆ
แม่น
ม โอ้ ฝัน งวดนี้ฝันว่าได้เล็งคัก ๆ มันก็สิบ่โป้งพู้นบ่หนิ
จังว่าสิบ่ถูก
อืมแตกอีก
ฮะ
ถูกบักหลายสิบ่สามตัว
สิเออ สิบ่แตกบึ้มพู้นบ่
โอ้สามตัวก็
อืม
อันลอตเตอรี่ต้องเป็นหลายร้อยใบเนาะ
อืม
ครับผม
อันผิดอยู่ตัวเดียวตัวท้ายอะเนาะ
ครับ
อืม
อันรางวัลที่สามกับรางวัลที่สี่นะ
อืม โอ
โอ้ ้ เกือบแตกแล้ว
ตั้ง ตั้งสุดละห้าใบเนาะ
เออโอ
ครับผม
้
โอ้ยเหลือตัวท้ายตัวเดียว
ครับ
แล้วก็บ่ห่างห่างกันเด้สมมุติของเขาศูนย์สามเจ็ดจังซี่
เออ
ครับ
ของเขาศูนย์สามแปดจังซี่
โอ้แต้มเดียว
ครับ
เออ
โอ้ย
อืม
มันถึงถึงมาหาถึงมาหาตัวเลย
พอให้เราเหลือใจเนาะ <laughs>
ครับ
คันเป็นรางวัลที่หนึ่งบ่ซักตายเขา
ครับ
<laughs> เอาบ่ซักดอกได้อยู่ ใกล้เคียง
เออที่ได้
อือใกล้
เอ
ไกลเคียง
เคียง
อ
โอ้ย
ค่ะ
มาแปดคือเก่าล่ะรอการเปลี่ยนแปลงตอนนี้
มาแปดเนาะ
แต่ว่าในใจเสี่ยนี่สิคิดว่าจั่งซี้เดะ
ฝัน
คือกามันตาย ปืนก็แปดอยู่แล้ว เสี่ยนี่ทรง คงสิเล่นเลขตัวเก่าคือ แปดศูนย์
ผม
อันนี้ลองจับไว้คร่าว ๆ นะครับ มันสมมุติว่า คิดว่า คิดว่าคร่าว ๆ ความฝันเจ้าของ เอาความฝันเจ้าของเนาะครับเนาะ
มาแปดละ
เออมาแปดแล้ว
อืม
คิดว่าคันจับสิจับตัวใดใส่ครับ สมมุติว่าจับคร่าว ๆ ก็คันได้สรุป
อืม
คร่าว
บ่แปดเจ็ดกับแปดเก้าหรอกผม
ๆ อ้าวบ่แปดเจ็ด
โอ้ แปดกับแปด
ก็ แปดเก้า
เก้าอืม
ครับเอฟ
รุดแล้วค่ะรุดมาแล้ว
ซี ครับหลุดมาแล้วครับ
อืมหลุดมาแล้วอืม
บ่แม่นอัน
ก็ ครับ ก็คันได้สรุปแต่
คิดไว้คิดไว้
คิดคิดไว้ซื่อ
คิดไว้นะครับเด้อ
ๆ คิดไว้ซื่อ
แต่ว่าผมผมบ่ทันได้
อืม
ฟันธงได้เพราะว่าผม
อืม
ครับครับ
จะต้อง
ค่ะ
ครับผม
อืม
ผมฝันของผมกัน
ครับ
ครับ
อืม ครับ
ย้ำก่อนเนาะ
ให้ฝันอีกเทื่อหนึ่ง ใครเขาสิฟันธงเนาะพ่อไหวเนาะ
อืม เออ ๆ ๆแม่นๆๆ
ครับผม
อือ
ต่องวด
ต่องวด
ต่องวดครับผม
เสียดายพอไหวบ่มาเนาะ
ครับ
เสียดายเสียดาย
ไว้แหล่มาผู้เดียวเนาะ
เออติด
ไม่ใช่
ครับ
ติดธุระ ติดธุระ
แลมาผู้เดียว
อันถามถามมาสัมภาษณ์สามเทื่อสี่เทื่อแปดศูนย์กับแปดห้าสองตัวแล้วนั้น
เออ
<laughs>
มาฝันสุดท้ายอันสามเจ็ดสามเองเนาะ
เออ
แม่นครับ
เออ
มาเต็ม
บ่
อืม
เต็ม
อัน
หือ ฟังเสียงนกดูบัดนี้
อืม
อืม แปดเก้า
หือ
แปดเก้า ว่าซั้นว่า <laughs>
เออ
ว่าจะเป็นเตะ
ฟังดีๆ ครับ ฟังดีๆนกกระบอกบัดนี้
เป็นเตะเตะโกเจ้าของครั้งเนาะ
เออ
เออ
เอกโกเจ้าของ
อ้าว นกกระบอกเป็นเลขเด้อครับบัดนี้
อันนี้บัดเทื่อ
เออ
บัดเทื่อเพิ่นให้กันดอกบัด
ครับผม
อืม
ว่าเฮาเอามาเป็นไว้สิริมงคลเนาะ
ครับ ครับผมครับ
ครับผม
ไม้ใหญ่ไม้อายุร้อยกว่าปีนี่
อืม อืม แม่นอีหลีอยู่
มีครับเป็นสิริมงคลเลยล่ะครับ อย่างงาม
บัดเทื่อมีเจ้ามีจอมอยู่
อย่างสวยหรู ครับครับ
อืม
เฮาก็พาเพิ่นมาอยู่ แต่ว่าอันอาจารย์เพิ่นบอกอันจำเพิ่
หือ
แปดหกเก้า
นบอกว่า
แปดหกเก้า ว่าซั้น <laughs>
อ่ะ ปู่บ่ให้เขาปู่อยู่นี่แข็ง
โอ
โอ้
อืม
้
เพิ่นเลยเอาเลย
เจ้าภูมิเจ้าภูมิ
เลยเอาไว้นี่
เจ้าภูมิบ่ให้เขา
บ่ให้เข้าอืม
อืมอืม
แม่นอยู่ครับ ก็ นำเรือนนำซานก็
นอกจากยามเพิ่นสิบ่อยู่ว่าซั่น
ครับครับ
ครับผม
อืม
ยังค่อยสิลอยเข้ามาได้
โอ๊ย เพิ่นอยู่ตลอดแหล้วครับ อยู่รักษาตลอด
อืม
บ่แม่นอันนี้ไหม
มัน
โอ
แต่หมายถึ
ต่อต่อใหม่
้
งปู่พุ่นน่ะ
อา
ครับผม โอ้
ปู่อยู่ศาล
โอ
อืม
้
เพิ่น
อัน
อัน อันฝันติ ฝันติครับเสี่ย คือได้ไปตั้งไว้หม้องนั้น ฝันว่าเพิ่นอยากอยู่หม้องนั้น
ครับแม่บ้านฝัน
อื ม แม่บ้านฝัน
ว่าอยากอยากเฮ็ดอันศาลให้เพิ่น
อืม
เป็น
อยากเฮ็ดใส่หม้องนี้ล่ะเพราะว่าไอ้เห็นงูเผือกอะไรอยู่หั่นน่ะ
โอ้
อืม
เห็นงูเผือก
เออมื้อเกี่ยวข้าวพุ่นล่ะ
ครับ
เพิ่นเห็นงูเผือก
ตั้งตั้งตั้งแต่มื้อเกี่ยวข้าว
งูเผือกตัวบักใหญ่เลยบ่ครับ
บ่ครับตัวบ่ใหญ่เด้ตัวส่ำคืองูเห่างูหยังเราธรรมดานี่ล่ะ
โอ
อืม
ยาวก็ประมาณแขนส่ำนี้ล่ะแต่มันน่ะ
้ แต่
อืม
สีขาวเบิดนะ
อือๆ
แต่เป็นสีเผือกเลย
นะสีเผือก
ป๊าด
ๆ งูเห่าเผือก งูเห่าเผือกนี่สีขาวนวลขนาดเดะ
ครับ เป็นงูเจ้า
เพิ่นเห็นแล้วเพิ่น
อืม
เห็นอยู่หั่นเพิ่นก็เลยว่าอันบ่ให้ม้างโพนหั่น
ครับ ครับผม
อืม
ม้างมาเบิดแล้วโพน
ครับผม
<laughs>
เพราะเรา
อืม
เราตกแต่งภูมิทัศน์เราเนาะ
ครับ
ครับผม
ครับผม
อืม
อันนี้บ่เหลือหม้องเพิ่นให้อยู่เพิ่นก็เลยมาหาแม่บ้าน
ครับ
เขาอยากได้ศาลอยากได้หยังก็เอา
ครับ
เพิ่นอยากเฮ็ดก็ให้เพิ่นเฮ็ดไป
ก็
เราก็บ่ได้ไปยุ่งกับไปเกี่ยวกับเพิ่นดอกแต่ว่าเพิ่นความเชื่อเพิ่นเนาะ
แม่นครับ อืม
ค่ะ
ครับผม
ความเชื่อเนาะค่ะ
เราก็เลยตามเพิ่น
ครับ ก็แม่นอีหลีล่ะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
บ่ถูกสองงวดโอ้
อืม
งวดแต่ว่าหากพากันได้ลอตเตอรี่ไว้อยู่อันงวดวันที่หนึ่ง
เออ ครับ
มกรากับวันที่สิบเจ็ดมกราบ่เหรอ
ครับ
ครับผม
อืม
บ่ถูกนะ
โอ้
อืม
แต่ว่าคิดว่าวันที่ สิบเจ็ด กุมภานี่ คือสิบ่พลาดแม่นบ่ครับ
ครับแต่ว่าสิบเจ็ดกุมภานี่ก็ได้แด่อยู่
ครับ
<laughs>
มันงวดสิฮอดนี้เดะครับ งวดสิฮอดวันที่สิบเจ็ด
งวดที่
มันสิออกวันที่ สิบเจ็ด ครับ
น่ะ
ครับผม
บ่หมายถึงงวดผ่านมานี่มัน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 ได้เออ
งวดผ่านมาหนึ่ง หนึ่ง
อืม
หนึ่ง หนึ่ง มกรา
ก็
แม่นบ่ เออ
หนึ่งหนึ่งอัน
หนึ่ง เออ หนึ่งกุมภาครับ
หนึ่งกุมภา
หนึ่ง กุมภาเนาะครับเนาะ
หาแต่มาเข้าอีกมันเว้นไปสองงวดใช่ไหม
ครับผม
ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของเสี่ยถมดินเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ กับภูมิเจ้าที่ที่อยู่ศาลค่ะ ที่ทางกล้องแตงโมจับไปเนาะค่ะเนาะค่ะ ซูมเข้าไปให้เบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ ศาลตรงนี้แหละค่ะ ที่มาให้แนวทางเสี่ยถมดินเพิ่นค่ะจังใดพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็พิจารณาเนาะค่ะเนาะค่ะ มักนำเสี่ยเพิ่นก็จังไปหยิบไปจับเบิ่งค่ะ ค่ะ นี่เนาะแนวทางของเสี่ยถมดินค่ะ แต่ว่าก็สิมีอีกโค้งหนึงอยู่ค่ะ ทางไหนทางช่องก็จังสิมาติดตามให้เนาะค่ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะ เสี่ยถมดินก็เข้าเต็มๆเลยค่ะแปดศูนย์ศูนย์แปดค่ะ ก็แปดห้าก็ไปติด รางวัลเลขท้ายคือกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ทางช่องก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง ที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องแตงโมพารวยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาโชคหมานร่ำรวยสุขุสุขคนค่ะ เงินไหลนองทองไหลมาเนาะค่ะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ